สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit Channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือบัวลอยแก้วแกงบวดถั่วดำค่ะเพื่อนนะคะ บัวลอยแก้วแกงบวดถั่วดำในวันนี้นะคะเพื่อน พอดีเราได้ทำข้าวเหนียวถั่วดำแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำบัวลอยแก้วเสริมไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ เริ่มตั้งแต่เรานวดแป้งเลยนะคะ มาดูนะคะ วิธีการนวดแป้งนะคะ บัวลอยแก้วของเรานะคะ เราจะใช้แป้งมันประมาณร้อยกรัมเท่านั้นพอนะคะ แค่นี้พอนะเพื่อนนะคะ เราก็ทำแป้งเป็นหลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อนร้อนจัดมาใส่ค่ะ น้ำร้อนที่เราต้มมาใส่เลยนะคะ ใส่แล้วต้องแป้งใสใช้ได้นะคะ ถ้าแป้งใสใช้ไม่ได้นะ แป้งต้องใสแบบนี้เลยนะคะเพื่อนนะคะ แป้งใสสุดนะคะ มันร้อนนะคะ เราก็ใช้ช้อนก่อนนะคะ ก่อนที่ใช้มือนวด เพราะแป้งมันนี้ถ้าใช้น้ำเย็นเนี่ย แป้งเขาจะไม่ไม่จับตัวนะคะ เขาจะเรียกว่าแป้งตกมันนะคะพอแป้งเริ่มสัมผัสได้ก็ใช้มือเลยค่ะ นวดให้เนียนนะคะ เราจะไม่ให้แป้งเหลวมากนะเพื่อน ถ้าเหลวมากแล้วเนี่ย เวลาเราต้มนะคะ ให้เป็นบัวลอยแก้วเนี่ย เขาจะไม่หนึบค่ะ นะคะ เขาจะนิ่ม ฉะนั้นบัวลอยแก้วเนี่ยแป้งค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ เราปั้นแน่นๆนะคะ มันจะหนึบๆค่ะ แป้งเนียนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะปั้นค่ะเพื่อน ปั้นไม่ต้องลูกโตนะคะ ปั้นไม่ต้องลูกโตนะคะ โตมากก็มันจะใหญ่ไปค่ะ ขนาดนี้นะคะ แป้งนี้เราไม่ใส่แป้งนวลก็ได้นะคะ เพราะว่าแป้งที่เราปั้นบัวลอยนี่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ แล้วปั้นแน่นๆนะคะ เขาไม่ติดกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราปั้นจนเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ เพื่อนคะ เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ บัวลอยแก้วของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะคะ พอน้ำเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเอาบัวลอยที่เราปั้นไว้เนี่ยนะคะ ต้ม ให้ให้เขาลอยประมาณสัก สามถึงห้านาทีเนี่ยเพื่อน แล้วแต่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เพื่อนดูนะคะ ปั้นนิดเดียวแต่ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ เขาพองออกมา พอได้แบบนี้แล้วเพื่อนปิดแก๊สนะคะ ดูนะคะ เราจะนำเอาบัวลอยเนี่ยนะคะ ไปสะเด็ดน้ำ นะคะ เราจะไม่แช่น้ำเย็นนะเพื่อน นะคะ เรา เราได้บัวลอยมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้ม ถั่วดำ นะคะ แล้วเอาบัวลอยใส่ค่ะ เพื่อนคะ เราจะเอาถั่วดำที่เรา ต้มไว้ นะคะ บวดเรียบร้อยแล้วที่ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ เอามาอุ่นให้เดือด แล้วนะคะ เราก็จะใส่บัวลอยเลยค่ะ นะคะ บัวลอยแก้วของเราที่ ต้มไว้นะคะ นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ ถั่วดำบัวลอยแก้วแบบนี้เลยค่ะ อันนี้โบราณแท้เลยนะคะ เพราะคนโบราณชอบทำทานแบบนี้ค่ะ นะคะ เพราะว่าแป้งมันโบราณเนี่ยเขาจะทำเองนะคะ เอาหัวมันมาขูดแล้วก็กรองนะคะ แล้วให้นอนก้น ตากแดด แล้วก็มาทำแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เราจะมาชิมกันค่ะ เพื่อนคะ ถั่วดำบัวลอยแก้วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากเลยค่ะเพื่อน ที่แน่ๆอร่อยนะคะ อร่อยมากค่ะ นะคะ เราสามารถที่เปลี่ยนรสชาตินะคะ ได้หลายรูปแบบ นะคะ เป็นขนมโบราณ ที่หลากหลายรูปแบบทำจากถั่วดำนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ ลองทำทาน นะคะ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ